ยกมือขึ้น ลุกขึ้นมาช้าๆลุกช้าๆ หมุนตัวช้าๆหมุนตัว ช้าๆนะ ช้าๆ หยุด ถอยหลังมาช้าๆถอยหลังมา ถอยหลังมาช้าๆ ตั้งคุกเข่าลงไป นอนหมอนลงไป นอนไป เอามือประสานใต้ท้อย โอ้ ใส่กุญแจมือ ปืน เคลียร์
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 นี่ต้องจับขึ้นพื้นเลยวะขาจับจานนอน
เอานั่งไป
ชื่ออะไรครับ
ไม่
ชื่ออนุพงศ์ครับ
เคยโดนจับคดีนี้ไหม
ไม่เคยมีคดีครับ
ไม่เคยมีคดีแต่ว่าตอนนี้คุณมีหมายจับข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน นะครับ
ชื่ออะไรนามสกุลอะไร
อนุพงศ์
บ้านเด็กตี
<laughs>
มันไอ้ผู้ใดมันจะย้อนได้
เนี่ยตามเนี่ยคุณมีตามเนี่ย
ตาม
ตามหมายนะตามหมายนะคุณมีสิทธิ์ ชื่อนี้นะหน้าตาแบบนี้นะ โอเค บ้านเลขที่ คุณมีสิทธิ์ ได้การหรือไม่ให้การก็ได้แจ้งญาติให้ทราบ จากสถานที่ควบคุม นะครับ เดี๋ยวจะนำท่านไปที่ทำการสถานีตำรวจสภ.พะโต๊ะเพื่อส่งตัวมอบให้พนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีต่อไปทราบนะครับ โอเค